สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับช่อง START COMMENT ครับ เมื่อวานมีการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกนะครับ โดยนัดสุดท้ายของไทยนั้นพบกับอุซเบกิสถาน โดยปรากฏว่าไทยพ่ายอุซเบกิสถานไป2-0 นะครับ โดยอุซเบย์นั้นได้ประตูในนาทีที่ 6 และก็ 23 นะครับ ทำให้จบเกมนั้น ตารางคะแนนของกลุ่ม C อุซเบกิสถานรั้งอันดับ 1 เข้ารอบต่อไปโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนไทยนั้น แม้จะอยู่อันดับ 2 ของกลุ่ม แต่ก็ยังผ่านเข้ารอบต่อไปเช่นกันนะครับ หลังจากผลการแข่งขันไทยและอุซเบย์นั้นทำให้มีความคิดเห็นและมุมมองมากมายของแฟนบอลอาเซียนให้ความสนใจนะครับ งั้นเรามาลองฟังความคิดเห็นและมุมมองบางส่วนของแฟนบอลอาเซียนว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์อาเซียนท่านแรกก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรกที่ดีอย่างแน่นอนมาเร็ว คิดว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นการฝึกซ้อม สิ่งสำคัญคือเราอาเซียนชนะตั๋วไปเอเชียนคัพรอบชิงชนะเลิศ 3 ใบในปี 2023 รอเพื่อนชาวอินโดนีเซียของเราเท่านั้นมาทำงานหนักกันต่อจากนี้เพื่อส่องแสงในปีหน้าและนำความรุ่งโรจน์มาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้สนับสนุนอาเซียนของเราเสมอจากเวียดนาม เป็นชาวอาเซียนต่อมาครับ ใช่ ถ้าวันนี้ไทยมีชนาธิปบวกทีมสัญชาติจากยุโรปบวกอากาศเหมาะสมกับประเทศไทยแล้ว ไทย 0 อุซเบย์ 3 ความคิดเห็นชาวอาเซียนต่อมาครับ ไม่มีปัญหาคุณผ่านเข้ารอบคัดเลือก ยินดีด้วยจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนต่อมาครับ ยินดีกับประเทศไทยที่ได้ไป AFC Asian Cup 2023 ขอให้มีชัยในนั้นจากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวอาเซียนต่อมานะครับ ไม่ผ่านอาเซียนแต่อย่ายอมแพ้ ความคิดเห็นชาวอาเซียนต่อมานะครับ ซ้อมแมตช์เพราะไทยผ่านเข้ารอบก่อนแมตช์แล้ว คอมเมนต์ชาวอาเซียนต่อมา ยินดีด้วยประเทศไทย หวังว่าอินโดนีเซียจะผ่านเข้ารอบเหมือนที่ไทยทำได้ ความคิดเห็นชาวอาเซียนต่อมานะครับ ไม่เป็นไรตราบใดที่ผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพยินดีด้วยจากมาเลเซีย ความคิดเห็นอาเซียนต่อมา แค่บททดสอบทีม B เมนต์อาเซียนต่อมา ผมหวังว่าไทยต้องการโค้ชญี่ปุ่นหรือเกาหลีเพื่อเพิ่มความเร็ว ลองเล่นแบบนินจาเร็วและแม่นยำจากเวียดนามด้วยรัก ความคิดเห็นอาเซียนต่อมานะครับ เพื่อนชาวไทยทำงานหนักมาก เวียดนามรอคุณอยู่ข้างหน้า ความคิดเห็นชาวอาเซียนต่อมานะครับ ไทยโชคดีมาก แมตช์นี้น่าจะ 6-0 ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทยจากฟิลิปปินส์ และคอมเมนต์อาเซียนท่านสุดท้ายนะครับ ยินดีกับไทยแลนด์ที่แสดงให้เห็นชัดเจนถึงระดับของแมตช์นี้ เก่งแค่ทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้เป็นทั้งมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลอาเซียนนะครับ โดยชาติอาเซียนที่ผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายนะครับ ได้แก่ ทีมไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเวียดนามที่รอเล่นรอบสุดท้ายนะครับ หากดูจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไร ถูกใจตรงไหน ก็สามารถติดตามได้ และก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ